สวัสดีจ้าพี่น้อง
เด้อมื้อนี้พักผ่อนได้อมื้อนี้
มื้อนี้
หาแต่เช้าได้อมื้อนี้นะ
มื้อนี้เฮา
แปดเก้าโมงแล้วได้อ
จะไปบุญเอ้าตายขี่รถไปบุญ
เบรกพอดีเด้
ทางห้วยกอกพี่น้อง
ใส่ นี่เฮาขี่รถซาเล้งผู้ได้ไปบุญน่ะ
ดูสิ
พี่น้องเอ้ย
<laughs> ป๊าด มีแต่ผู้งามๆ
ไปลุ้นนำกันในงานนะพี่น้องเด้อว่าสิมีหยังแหน่พี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง
พู้น <laughs> สองเฒ่าผู้ขี่รถจักร บ้านเรามีบุญบ่
จ้าจับจ้า
หลังรถ
หลังมาหลังมาแล้วอ่ะ
ๆก็เห็นแล้วข้างแนว
หลังมาหลังมา
หลังมาหลังมา
ไปค่ะ ลงก่อนค่ะ หัวหน้าสาวนมนะเฮ็ด
<laughs> ว่าหาสาวหนม
ควันขโมง
<laughs> หลังอยู่หลังหลุดๆหลังไปบุญ
นี่เด้เอามาอันเดี่ยวนี่แหล้วว่าจะไปให้อาน้อย
นี อุ้ยคืองามแต่มื้อนี้ เต็มอยู่
สบายค่ะ
โอ้ยเรารถบ่ได้ใส่
นี่นี่ก็งานมันสีแดงสีม่วงก็อยากเด้อใครใส่
พี่น้องตอนนี้เราก็กำลัง หาเรืออยู่ ยังแต่ว่า จะไปบุญนาห้วยกอกพี่น้องจ้า สะใภ้คนสวย
เนี่ยดอกแก้วแล้วไปส่งเขาบ่มีเลยก็ได้
ไฮ
<laughs> ประกาศเฮ็ดเรือไฟพี่น้อง หลังลงมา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 ไปบุญ
นมอายในยาม
ยังรอเรืออยู่เด้อเรือบ่มีเด้อ
อยู่เฮือนสาวจิ๋วบ้านนากำลัง
สาวจิ๋วไปไส
ตอนนี้เราจะไปเที่ยว
โอเคพี่น้องเดี๋ยว
ตอนนี้พอบ้าน
ไป
พอบ้านแอนนะฝาก
<laughs> พ่อบ้าน
เอิญคนไปเฮ็ดเวียกรวมพี่น้อง อ่าใส่น้ำหอมนางฟ้าใส่อะไรผม
เฮารถฮอดบ่ได้ใส่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราก็ไปถาไปเบิ่ง
มีเฮือเขาก็ลอยน้ำไปพี่น้องมันสิไปเที่ยวจ้าไปเที่ยวกันนะพี่น้อง
อยู่พู้นเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกันเลย
ส่วงเฮือ
เดี๋ยวรอดูตอนขึ้นเรือถ้าเฮิงอยู่บ่เอาเรือไฟไปเนาะ
มันย่อเองเนาะค่ะสมมุติ
ไปจีสั่งก็สั่งเด้อสิ
ตัวสองแสน ถือกว่า
โตละเก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้าพัน
ม่วนแท้เด้
ม่วนเด้
<laughs>
โยโย
เอาของทานบุเลื่อนเด้
ตายปลาพิษแล้ว
ตัวใหญ่เลื่อน
อืม
ไม่มาเลย พี่น้อง หันกล้องไปเบิ่งแหน่มือกล้อง
มากับผู้ใด มาสากกระบูดตัวนี้
หันไปดูหน่อย
ไหนละมองจอดรถ
<laughs> ลงเลยจ้ะพี่น้อง
เจ้าและ
นี่
ข้าลูกข้าหลานสบายดีสบายดี เอฟ ซี น้องฟ้า
สบายดีหนูฟ้า
สบายดีจ้า
เออ
เบิ่งแหน่ผู้ใดก็บ่หิวซอยหนูบ่
โอ้มา
มีหยังแนวเป็นจะหิว
ให้หิ้วช่วยไหม
นักบ่
มีหยังอันนี้นะ
เบิ่งปลา
โอ้น้องลุง
ปลาขนมก้อน
หมวกเขาไปหมุนมายัง
ลงจ้าลงไปเลย
สิใหม่นี่ต้องซื้อหมวกให้ใหม่นี่
เราก็บ่นั่นแหละ
โอ้
บนทาง
เกิดกับคนนะ
เออน้ำน้ำ ตาย อุ๊ย
วางเวลา
มันคือมันคือน่ากลัวแท้ พี่น้อง น้ำ ตะกี้อยู่ผู้
ถึงแพง
แปดคน
ทั้งนอกทั้งในแดงทั้งหมดเลย
มาให้ยัง
ยังเสือเคนยาว
นายหัวนายเต้โดนๆผัดบ่ได้เปิด
เรือเฮาคือสิประจนภัยแต่วะ
ไอ้ดอกไม้ไหลวิทย์นี่แหละแต่เข้าไม้หลายหลาย
โอ้ยทางอันเข้านะแม่
เขาเจ้า
ไปไปชิจ้านะเขา
คันลำนี่แหละบอกอันนั้น
น้
ป้ามื้อนี้สิพาน้องๆไปเที่ยวทางพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยทีมงานสาวสุปนีแต่ว่าขาดอยู่ขาดเสือซูซี่พี่น้องเอ้ย
วันนี้ละพี่น้องสิได้ลุ้นกัน
ก่อนสิกั้นหายใจนะทุกคน
ำดูพี่น้อง น่ากลัวมาก
เออบ้านเราเพื่อนเขาเปิดเสือสีฟ้า
มาเอาเอามาให้เฮา
โอ้นึกว่ามาให้ข้าพเจ้า
มาเด้สิขึ้นไปยังกันเบิด
เออพอดีบริหารกันขันละสองไป
มาพี่พานะแม่
นั่งขันละสองนั่งสนิท
นั่งดอกมานั่งดอก เองด้า เรือเราก็วอกแวกเสือเกิน เออ ปลาเดินทางปลอดภัย
มันมีเพราะว่าน้ำขึ้นเนาะ น้ำขึ้นแล้วก็ค้อนไม้ลาย เอาหัวที่ต่ำๆลงในเด้อเห็นค้อนไม้
นายหัวเบิ่งค้อนไม้ซอยน้ำแน่
แนมให้แน่แนมให้แน่สมมุติว่ามีค้อนยังก็บอก ระวังนี่กล่องนะ
ถามแล้วพี่น้อง
ทอดก่อนมันก็ซอย โอ้แม่นะ เก้าหกโมง โอ้มันก็ใกล้
ฝั่งแล้ว ก็ได้แต่ฝั่งนี้มันใกล้เนาะ <laughs> หัวมาฝั่งนี่บ่ไกลปานใด
มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่จะเป็นน้ำห้วยกอก